ใครที่ดูหนังซีรีส์ Disney+ Hotstar แล้วขัดหูขัดตา Subtitle เนี่ย บางทีมันก็เล็กเกินไป หรือมีพื้นหลังไม่ได้ดั่งใจบ้างแหละ คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะคลิปนี้ผมจะมาบอกวิธีการปรับรูปแบบ Subtitle ง่ายๆเลยนะ บน iPhone iPad ไปชมกันเลย บอกเลยชาว iOS ทำไม่ยากไม่ต้องพูดเยอะไปชมกันเลย เข้าไปที่ Setting ได้เลยนะครับ การตั้งค่าในเครื่องคุณ เลือกตัวเลือกการช่วยเข้าถึงนะครับ ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแข็ง แล้วก็เลือก Subtitle and Caption นั่นก็คือคำบรรยายและคำบรรยายภาพ เลือกสไตล์ลักษณะได้เลย แล้วก็มาเลือกรูปแบบที่เราต้องการครับ ตัวเลือกการตั้งค่านี้จะมีให้ปรับเพิ่มเติมทั้งในแบบตัวหนังสือใหญ่ ตัวหนังสือคลาสสิก ข้อความโปร่ง เลือกได้ทั้งฟอนต์ขนาดรวมถึงสีเลยนะ เท่านี้ใครที่ดูบน iPhone iPad ก็เลือกปรับเอง โดยเฉพาะคอ Disney+ Hotstar เนี่ยรู้นะครับว่าขัดใจ ผมเองก็เช่นกัน พอเลือกเสร็จแล้วเราก็ไปเช็คกันได้เลย วิธีการเลือกภาษาซับไทยบน Disney+ Hotstar นี้ เราก็ไปกดดูที่ภาพยนตร์ซีรีส์ของคุณได้เลย แล้วก็เลือกแตะไอคอนการตั้งค่าบนเครื่องของคุณ คลิกที่คำบรรยาย เลือกภาษาของคำบรรยายที่ต้องการรับชม ภาษาไทยก็ได้นะครับ เท่านี้เพื่อนๆก็เช็คได้แล้วว่ามันตรงกับที่เราทำไว้ไหม iPhone iPad ต้องติดตั้ง iOS และ iPadOS สิบ ขึ้นไปนะครับ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ Memologic ด้วยนะครับ อย่าลืมไปดู Disney Plus ด้วยกันนะ ปรับไม่ยาก ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว